สวัสดีครับ วันนี้มามาเร็วหน่อยนะครับ วันนี้สำหรับการไลฟ์สดเพราะว่า เดี๋ยวจะมี ภารกิจนะครับพาคุณแม่ไปทำ ทำฟันนะครับ <laughs> พอตื่นมาโพสแล้ว คุณแม่บอกว่าเอออยากจะไปทำฟันนะครับฟันมันไม่ค่อยดีนะครับผมก็เลย ปลีกเวลามานิดหน่อยก่อนจะขับรถไปนะครับก็จะมา เล่านะครับเล่าหรือว่ามาแบ่งปันนะครับความรู้เกี่ยวกับเลขสองเก้าเก้าสองที่ ท่านผู้ชมใน Facebook นะครับเอ้ยไม่ใช่ในใน YouTube ขออภัยครับท่านผู้ชมใน YouTube ขอมานะครับเพราะว่าเห็นบอกว่าน้องชาย ทำงานด้านศิลปะนะครับจะอยากทราบว่าเลขคู่นี้มันส่งผลยังไงอะไรยังไงมันสะท้อนมายังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังจริงๆแล้วจริงๆผมส่วนตัวผมเป็นคนชอบเลขนี้นะเพราะผมเคยใช้เลขนี้มาก่อนแล้วผมก็ไม่ใช่ ผมก็เป็นครูแต่ผมไม่ใช่ครูศิลปะนะ <laughs> ผมเป็นครู ผมเป็นครูนี่แหละวิทยาศาสตร์นี่แหละนะครับปกติธรรมดาทั่วไปเลยที่ไม่ใช่ ครูศิลปะส่วนใหญ่แล้ว ก็คือเราชอบพูดถึงเรื่องของ การเลขคู่เนี้ยมันโดนตีความมาประมาณว่าเป็นคนมีศิลปะเป็นศิลปินมีนู่นนี่นั่นเพราะมันมีอาจารย์หลายๆท่านเขียนไว้ว่าเออมันเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าที่มาของคำว่าทำไมถึงเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มีศิลปะเป็นอะไรพวกนี้เป็นยังไงจริงๆแล้วมันไม่ได้ สื่อถึงความเป็นศิลปะอย่างเดียวนะครับเขาเรียกว่า สำหรับผมมันคือความคิดสร้างสรรค์คุณมีจินตนาการมันจะมีจินตนาการยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันเรามาเริ่มจาก เลขก่อนนะครับ มาเริ่มจากที่มาของเลขก่อนที่มาของเลขก็คือ สองกับเก้านะครับเมื่อดาวสองดาวดวงนี้มาชนกันสองก็คือดวงจันทร์นะครับ อ่าส่วนใหญ่แล้วดวงจันทร์หมายถึงอ่า อ่าเป็นธาตุดินนะครับหมายถึงความสวยงามความสว่างความสดใสเวลาที่มองเราเห็นโมดวงจันทร์นะครับแล้วก็เป็นอ่าส่วนใหญ่แล้วจะสะท้อนเกี่ยวกับเพศแม่นะครับหรือว่าความใจกว้างความกว้างขวางความเป็นปึกแผ่นเพราะว่าเป็นธาตุดินความเป็นปึกแผ่นที่ดูแบบนิ่มนวลอ่อนโยนอะไรพวกนี้นะครับแต่ก็แฝงมาด้วยความ เขาเรียกว่าอ่อนไหวด้วยนะครับเลขนี้อ่อนไหวอ่อนไหวแต่ไม่ไม่ไม่ถึงกับเป็นอ่อนไหวเลยซะทีเดียวเพราะว่าเขาเป็นยังเป็นธาตุดินอยู่นะครับ ส่วนเก้านี่คือเกตนะครับก็เป็นหัวเป็นหางกับราหูแต่ว่าเก้านั้นส่วนใหญ่แล้ว คือไปกับใครก็ได้อยู่กับใครก็ได้เพราะเขาเหมือนเป็นเลขทางออกนะครับเป็นเลขทางออกเป็นเลขของสิ่งที่มันแปลกใหม่ไม่ได้ซ้ำไม่ได้จำเจอะไรที่สามารถทะลุทะลวงผ่านไปได้ก็จะก็จะพยายามไปให้ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่เราจะเลือกทางที่ดีหรือว่าทางที่ถูกต้องกับตัวเองเท่านั้น ครับจะไม่แบบจะไปทางที่ไม่ดีเนี่ยส่วนใหญ่เลขนี้จะไม่ค่อยไปนะครับแต่ก็ไปคือ คือสองเลขเนี้ยมันจะมีข้อเด่นข้อด้อยนะครับ เราก็จะมาดูว่าข้อเด่นข้อด้อยของมันหลังจากที่พื้นฐานมันเป็นแบบนี้ละข้อเด่นข้อด้อยของมันคืออะไรนะครับ ข้อเด่นของ ดาวจันทร์นะครับก็เป็นคน มีความมั่นคงดีในอารมณ์นะครับมีความมั่นคงดีถ้าไม่มีสิ่งใดมากระทบนะครับมีความมั่นคงดีเป็นคนที่ค่อนข้างจะมั่นคงและคงเส้นคงวาในการกระทำอะไรต่างๆที่ดีนะครับสุภาพอ่อนโยนเห็นอกเห็นใจคนอื่น นะ แล้วก็มีเมตตากรุณาที่ดีชอบช่วยเหลือคนอื่นนะครับแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะดูแลตัวเองดีรูปร่างผิวพรรณอะไรก็จะดีค่อนข้างดีนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นด้านด้อยของดาวจันทร์นะครับ เป็นคนอารมณ์ที่ อารมณ์ไม่ค่อยนิ่งนะครับ <laughs> แม้จะเป็นคนที่มีความมั่นคงในตัวเองสูง แต่ก็อารมณ์ก็ไม่ค่อยนิ่งคำว่าไม่ค่อยนิ่งคือว่ามีความอ่อนไหวในตัวค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยคือชอบช่วยคนแต่ไม่ค่อยเข้าจะเข้าไปยุ่งไปจับไปต้องไปแตะ อะไรที่คนอื่นเขาทำไว้อยู่แล้วคือก็จะไม่ค่อยยุ่งเรื่องคนอื่นน่ะนึกนึกภาพออกใช่ไหมก็คือไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่า เสนอตัวเข้าไปทำอะไรอย่างเงี้ยแต่คือถ้ามีใครบอกให้ช่วยก็จะทำอย่างเงี้ยแต่จะไม่ค่อยเข้าไปยุ่ง เรื่องของคนอื่นนะครับ ชอบเอาอกเอาใจมากจนแบบบางทีชอบช่วยจนบางครั้งตัวเองก็ลำบากก็มีคือคือเขาเนี่ยมีอันนี้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่สองเก้านะคือเลขสองเลขเดียวนะฮะคือเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบช่วยคนอื่นแต่ก็ไม่ได้ไปยุ่งเรื่องคนอื่นแต่พอเข้าไปช่วยแล้วก็ช่วยเต็มที่มันก็อาจจะมีการแบบ ยังไงอะเหนื่อยกายเหนื่อยใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วน เกตนะครับด้านเด่นของเกตก็คือ เรียกว่าเป็นคนที่หาทางออกได้ง่ายทำอะไรก็มักจะมองออกมองแวบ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 ไปได้เร็วนะครับแต่ว่าด้านด้อยนี้คือ ไอ้เรื่องที่เรามองแวบมองแวบมองแวบไปเนี่ยเราไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นคือคนนี้ก็เลี่ยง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 ตลอดแล้วไม่รู้อะไรจะเข้ามาก็บางคนที่มีเลขนี้ส่วนใหญ่แล้วแบบเหมือนจะรู้สึกว่าตัวเองแบบ เฮ้ยมันจะดีเหรอวะอะไรเงี้ยคือมันมันมีความรู้สึกแปลกๆเหมือนมีเซนส์เหมือนมีอะไรเข้ามากับตัวเองนะครับก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันจะดีเหรอวะแต่ก็ยังยังจะเสี่ยงเข้าไปนะมันก็เลยกลายเป็นความไม่แน่นอนเนี่ยข้อด้อยของดาวดาว เกตเนี่ยก็คือมันมีความไม่แน่นอนอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นพอมันมาชนกันแล้วเนี่ยเราเอาด้านดีมาชนกันก่อนพอด้านดีด้านดีมาชนกันเนี่ยก็คือ คุณน่ะชอบที่ไปช่วยเหลือคนที่ คุณเวลาที่คุณไปช่วยเหลือใครเนี่ยคุณจะมีแนวทางในการที่จะไปทำอะไรก็ตามที่มันแบบดูแตกยอดได้ดีนะครับสร้างนู่นสร้างนี่ขึ้นมาได้หลากหลายเพราะฉะนั้นเขาถึงมองว่าเลขเนี้ยเวลาลงมือทำอะไรหรือทำอะไรเนี่ยมีความหลากหลายในตัวเองสูงพอมีความหลากหลายปุ๊บแล้วมันก็ไม่เหมือนใครเพราะเลขเก้ามันดึงมันดึงความคิดมันดึงสิ่งนั้นไปให้มันกลายเป็นแบบทั้งสวยงามด้วยทั้งสวยด้วยทั้งแปลกแตกต่างด้วยพอเห็นปุ๊บมันก็เหมือนกับเข้ากับ ความเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์มีจินตนาการที่ดีคือทั้งคู่เป็นเลขของจินตนาการของแห่งแห่ง มากๆอยู่แล้วเฉพาะตัวเองนะสองและเก้ามีความที่แบบว่ามีไอเดียจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นอยู่แล้วพอมันมารวมกันมันยิ่งแบบไอเดียมันก็เลยบรรเจิดนะครับ แต่คราวเนี้ย ถ้าพูดถึงด้านด้อยเนี่ยก็คือ เอ่อไอความที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรหมายถึงว่าทำไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับไอไอที่ลงมือทำเนี่ยที่ชอบที่จะลงมือทำไปช่วยเขาเนี่ยมันแบบมันกลายเป็นแบบว่า ไม่รู้ว่าจะทำแล้วจะสำเร็จหรือเปล่าคือทำมาสำเร็จหรือไม่สำเร็จไม่รู้จะทำก่อนคราวเนี้ยมันจะเหมือนกับว่าเป็นคนที่เหนื่อยฟรี เหนื่อยฟรีอยู่บ่อยๆทำไปก็ แล้วแต่ฉันอยากจะทำอ่ะก็ทำก็ทำไปเหนื่อยก็เหนื่อยเปล่าไม่ไม่ได้สนใจว่าจะเหนื่อยเปล่าหรือไม่เหนื่อยเปล่านะครับหลายคนมีเลขนี้ก็จะรู้สึกว่า ทำทำไมวะ นะครับแต่ก็เอาคนจริงนะคนที่มีเลขนี้ก็จะไม่สนใจว่าจะทำทำไมก็ทำไปแล้วอ่ะ นี่เนี่ยนี่คือที่ผมบอกว่าทำไมเขาถึงบอกว่าคนนี้มันอินดี้ไอ้สองเก้าเนี่ยมันอินดี้เพราะมันอยากทำก็ทำไม่ทำก็ไม่ทำแล้วก็ แต่สิ่งที่ทำน่ะมันต้องแตกต่างและแปลกจากคนอื่น เป็นเป็นสิ่งเป็นตัวตนของเขาเลยเพราะฉะนั้นหลายคนก็จึงมองว่าไอ้คนที่มีความคิดแบบเนี้ย ก็มักจะเป็นในพวกศิลปินที่แบบคิดไม่เหมือนคนอื่น นะครับแค่นั้นเองมันไม่ได้มีอะไรแต่ไอ้คำไปแต่งเติมว่ามีนู่นนี่นั่นอะไรอันนี้คือเป็นคำแต่งเติม อ่า เลขคู่นี้มีอีกด้านหนึ่งนะครับมีอีกด้านหนึ่งที่ที่มีเคยมีคนมา มาแบ่งปันความรู้กับผมก็คือเขาบอกว่าเป็นเลขของพระโพธิสัตว์ คำว่าพระโพธิสัตว์นี่คืออะไรคือช่วยเหลือ เยอะจนแบบว่าแบบ ตัวเองเนี่ย เต็มที่กับกับสิ่งที่ความช่วยเหลือนั้นแล้วมันเป็นไปทางแบบ บางคนบอกชื่อว่าเลขเก้าไปทางไสยศาสตร์อะไรด้วยก็คือไปทาง ศาสนาไปทางอะไรมากๆเนี่ยเลขนี้ก็ก็คือเขาก็บอกว่าเขาก็แนะนำว่าเนี่ยถ้ามีเลขนี้นะคุณจะชอบทำบุญคุณจะชอบเอ่อ ทำอะไรให้คนอื่นเยอะๆช่วยเหลือมันจะมีสองเลขที่ที่ผมนึกถึงเลขที่เคยพูดไปแล้วไม่รู้ว่าพูดไปหรือยังนะคือสองหก สองหกกับสองสี่นี้ก็ชอบช่วยเหลือคนแต่สองหกกับสองนี้ช่วยเหลือคนแล้วก็จะมีคนช่วยเหลือกลับคืนมาอะไรเงี้ยแต่สองเก้าเนี่ยก็คือเหมือนช่วยเขาฟรีๆครับ ความรู้สึกผมก็ตอนผมใช้ผมก็รู้สึกว่า ไม่ไม่จำเป็นต้องมาคืนก็ได้ให้ให้ไปอะไรเงี้ยหมายถึงว่าผมให้ไปแล้วไม่ต้องมาคืนผม ลักษณะแบบนี้จะเป็นคนแบบนี้ซึ่งคนที่อยู่ใกล้ชิดหรือคนรอบข้างก็จะรู้สึกว่า มันได้อะไรอ่ะคุณได้อะไรอ่ะอะไรเงี้ยนะครับซึ่งตัวเขาจะรู้เองว่าเขาได้แล้วเขารู้สึกว่ามันรู้สึกดีตรงนั้น ความอินดี้มีตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบนะถ้าใครชอบเลขเนี้ยคุณจะเป็นคนที่ให้โดยไม่หวังอะไรแต่เมื่อให้ไปแล้วคำว่าไม่หวังอะไรคือคุณพอใจในสิ่งที่คุณจะให้ให้ไปแล้วก็ให้ไปไม่สนใจแต่คนรอบข้างหรือคนใกล้ชิดคุณจะรู้สึกว่าคุณทำไปทำไมอะไรเงี้ยคือเขาก็ไม่เข้าใจ <laughs> ความเป็นอินดี้ของคุณตรงนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่า เวลาที่คุณ อยากจะแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆก็ตามถ้าคุณมีเลขนี้ผมบอกได้เลยว่ามัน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 ค่อนข้างจะแบบ หาทางออกได้ง่ายนะครับหาทางออกได้ค่อนข้างง่ายเพราะว่าคุณมีไอเดียที่ดีแล้วไอเดียคุณไปทางบวกไปทางคุณช่วยคุณถ้าคุณไม่แบบว่า ไม่ได้อยากจะแบบว่า ช่วยคนจนมากเกินไป นะครับ ก็มีคู่นี้ไว้สักคู่ก็ได้ไม่ไม่ต้องมีเยอะก็ได้แต่ถ้าคุณเป็นคนที่แบบชอบมีอะไรเป็นของตัวเองเยอะๆนะครับก็ก็ก็ทำไปเลยครับก็ทำไปเลย มีเลขนี้เยอะก็ได้ก็ดี <laughs> ก็แล้วแต่นะครับเพราะว่ามันเป็นสองเก้าสลับกันยังไงสองเยอะเก้าเยอะนอกจาก ถ้าเรายอมรับความใจอ่อนได้คุณก็ทำไปนะครับถ้าคุณยอมรับความใจอ่อนไม่ได้คุณก็คุณก็ให้ถอยให้มันน้อยลงหน่อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า อ่าถามว่าถ้าเอาไปใช้ในด้านด้านศิลปะดีไหมเขาเอาไปทำอะไรดีไหมดีนะครับดีแน่นอนแต่ถามว่าไอ้ความว่าศิลปะเนี่ยมันใช้งานอื่นก็ได้ครับความคิดสร้างสรรค์ไม่จำเป็นจะต้องอยู่แค่ ผู้คนที่เป็นชอบศิลปะเท่านั้น ผู้คนอื่นก็ได้ครับ มันไม่จำเป็นต้องแบบว่าต้องเป็นคนศิลปะนะ ครูอย่างอื่น วิชาอื่นก็ได้หรือว่า นักกฎหมายนักอะไรก็ตามนักกฎหมายนักธุรกิจอะไรก็ตามหรือเออเนี่ย อีกอย่างหนึ่งร้านอาหารคนลองไปร้านอาหารที่มันมีไอเดียดิ คุณก็ชอบเข้าใช่ไหมเพราะนั้นเลขนี้มันก็มันก็เหมาะกับร้านอาหารก็ได้เป็นพวกหกสองเก้าก็ได้นะครับสี่สองเก้าก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ ประมาณเนี้ยนะครับสี่หกสี่หกสองเก้าอะไรเงี้ยมันก็มีก็เหมาะสมกับร้านอาหารก็ได้ หรือว่าผู้ทำรีสอร์ทเงี้ยก็ต้องมีรีสอร์ทที่สวยมีจินตนาการที่ดีคือมันไปได้กับทุกที่ครับเลขเนี้ยจริงๆแล้วแต่คุณน่ะต้องยอมรับก่อนว่าคุณเป็นคนที่ทำอะไรมันแปลกแต่แตกต่างจากคนอื่นนะครับความแตกต่างคือ จริงๆมันมีมันมีมันมีประเด็นมันมีมันมี นักเขียนท่านหนึ่งเขียนไว้ พูดถึง คนที่จะโด่งดังได้มีอยู่สามประเภทนะครับมีคนที่เริ่มต้นก่อน the first นะครับ มีคนที่ทำได้ดีที่สุดก็คือ the best แล้วก็คนที่ทำอะไรแตกต่างก็คือ the different นะครับ เนี่ยก็คือสามอย่าง คุณ คุณเก่งคุณแตกต่าง คุณทำได้ถึงที่สุด นะครับมันก็มันก็สำเร็จได้เพราะนั้นความแตกต่างหรือว่าความจริงเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าสมัยเนี้ยมันไม่ใช่อะไรที่ต้องเป็นกรอบเสมอไปเพราะอยู่ในกรอบคุณก็ตามคนอื่น แต่ถ้าคุณออกนอกกรอบมันก็โอเคเรื่องนี้ผมชอบนะผมชอบมากแต่ว่า มันก็แล้วแต่คนชอบเพราะบางคนก็ไม่ชอบอะไรที่มันแตกต่างชอบอะไรที่มันเป็นแพทเทิร์นนะครับก็ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ด้านด้อยก็คือคุณทำไปแล้วคุณไม่ได้คุณไม่ได้มองว่าคุณจะได้คืน นะครับหลายคนรอบข้างคุณก็ต้องเป็นห่วงว่าเฮ้ยคุณทำฟรีนะคุณเหนื่อยฟรีนะ แต่ถ้าให้เข้าใจคนเลขนี้คือเขา ไม่ได้คิดอะไรเขาทำไปเพราะใจเขารัก นะครับก็ประมาณนี้นะครับเลขคู่นี้ นะครับก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับทาง YouTube ก็ตอบให้แล้วนะครับทาง YouTube ว่าเลขนี้มันจะเป็นลักษณะยังไงนะครับ แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับเหลืออีก ประมาณสองท่านนะครับสำหรับการเรียนคอร์สออนไลน์ในวันที่สิบในวันที่สิบสองนะครับตุลานี้ที่จะถึงนี้นะครับผมจะเริ่มสอนแล้วตอนนี้เหลืออยู่สองท่านนะครับถ้าใครสนใจก็สมัครเรียนได้นะครับเข้ามามีหนังสือเหลืออยู่สองชุดนะครับ แล้วก็สัปดาห์หน้านะครับมีหลายท่านจองอยากฟังสี่ห้าห้าสี่เดี๋ยวจะจัดให้หนึ่งวันนะครับสี่ห้าห้าสี่แล้วส่วนเลขอื่นเดี๋ยวกำลังดูอยู่ว่าจะเป็นเลขไหนนะครับบางท่านชอบเก้าเก้าแต่ผมจะยังไม่พูดผมจะเก็บไว้ที่สุดท้ายนะครับจะไปพูดเพราะผมชอบพูดนี้เป็นส่วนตัวนะครับก็ไว้กันเจอกันสัปดาห์หน้าครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ